สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 9 หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องรูปสี่เหลี่ยมหน้า 105-107 หนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์แม็คป.5 นะครับ ก่อนจะไปดูแบบฝึกหัดที่ 9 ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปในช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์ด้วยนะครับ หัวข้อ 4.3 การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ แบบฝึกหัดที่ 9 ข้อที่ 1 จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนต่อไปนี้ วงเล็บ 1 นะครับ สี่เหลี่ยม ABCD นะครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้นด้านทั้ง 4 ด้านยาวเท่ากันจะมีลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่แตกต่างกันที่มุมไม่ได้เป็นมุมฉากนะครับ มุมทั้ง 4 มุมไม่ใช่มุมฉาก แต่ว่าด้านทั้ง 4 ด้านนั้นยาวเท่ากัน เหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ วิธีการก็จะคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมอื่นๆนะครับ ส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้นได้จากการลากเส้นจากด้านหนึ่งมาตั้งฉากกับอีกด้านหนึ่งนะครับ คือความสูงของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเอง เพราะฉะนั้นวงเล็บ 1 วิธีทำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะครับ จากรูปเราจะได้ความสูงคือ 1.9 นะครับ เส้นที่ลากมาตั้งฉากตรงนี้แล้วก็ฐาน คือด้านที่ลากเส้นจากด้านหนึ่งมาตั้งฉากนะครับ ก็คือ 2.7 เพราะนั้นเท่ากับ 1.9 คูณ 2.7 ตารางเซนติเมตร 1.9 คูณ 2.7 เท่ากับ 5.13 ตารางเซนติเมตร ข้อที่ 1 วงเล็บ 1 ตอบ 5.13 ตารางเซนติเมตร ข้อวงเล็บ 2 นะครับ สี่เหลี่ยมยรลวนะครับ เส้นนี้ลากมาตั้งฉากยาว 3 เซนติเมตร เส้นที่ถูกลากมาตั้งฉากยาว 3.6 นะครับ เพราะนั้นตรงนี้จะเป็นฐาน ตรงนี้จะเป็นความสูง วิธีทำให้เห็นภาพด้วย พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน สูงเท่าไหร่ครับ สูง 3 เซนติเมตร เส้นประตรงนี้นะครับ แล้วก็ฐานก็คือ 3.6 เพราะนั้นเท่ากับ 3 คูณ 3.6 ตารางเซนติเมตร 3 คูณ 3.6 เท่ากับ 10.8 ตารางเซนติเมตร ตอบ 10.8 ตารางเซนติเมตร วงเล็บ 3 รูปสี่เหลี่ยมบปผฝนะครับ เส้นที่ลากมาตั้งฉากเส้นนี้ยาว 3.2 เซนติเมตรนะครับ ด้านนี้คือด้านที่ถูกลากมาตั้งฉาก เพราะนั้นด้านนี้คือความยาวคือด้านที่เป็นฐานนะครับ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้นทั้ง 4 ด้านยาวเท่ากันกำหนดมาด้านนี้ 3.6 แสดงว่าฐานตรงนี้ก็คือ 3.6 เช่นเดียวกันนะครับ วิธีทำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน สูงเท่าไหร่ครับ สูง 3.2 ฐานคือ 3.6 เท่ากับ 3.2 คูณ 3.6 ตารางเซนติเมตร 3.2 คูณ 3.6 เท่า 11.52 ตารางเซนติเมตร ข้อที่ 1 วงเล็บ 3 ตอบ 11.52 ตารางเซนติเมตร วงเล็บ 4 สี่เหลี่ยม FGSI นะครับด้านนี้ยาว 4.1 แสดงว่าทุกด้านก็ยาว 4.1 เส้นที่ลากจากด้านหนึ่งมาตั้งฉากกับอีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้เป็นความสูงนะครับซึ่งเท่ากับ 3.7 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นสูงคือ 3.7 เซนติเมตรฐานคือ 4.1 นะครับซึ่งด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้ด้านนี้เป็นฐานก็ยาว 4.1 เซนติเมตรนั่นเอง วิธีทำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน สูงเท่าไหร่ครับสูง 3.7 ก็เท่ากับ 3.7 คูณฐานคือ 4.1 นะครับ 3.7 คูณ 4.1 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง 3.7 คูณ 4.1 ตารางเซนติเมตรเท่ากับ 15.17 ตารางเซนติเมตรนะครับ ตอบ 15.17 ตารางเซนติเมตรข้อที่ 2 จงหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเมื่อกำหนดความสูงและความยาวของฐาน ของแต่ละรูปต่อไปนี้นะครับไม่ให้รูปภาพมาแต่ให้ความสูงกับให้ ความยาวของฐานมาแล้วนะครับวงเล็บ 1 ความสูง4เซนติเมตรความยาวของฐาน 7.5 เซนติเมตรวิธีทำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน เท่ากับ4คูณ 7.5 ตารางเซนติเมตรนะครับความสูง 4 ความยาวฐาน 7.5 4คูณ 7.5 เท่ากับ 30 ตารางเซนติเมตรข้อที่ 2 วงเล็บ 1 ต่อ 30 ตารางเซนติเมตร วงเล็บ 2 ความสูง 15 เซนติเมตรความยาวของฐาน 8.4 เซนติเมตรวิธีทำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน เท่ากับ 15คูณ 8.4 นะครับสูง 15 ฐาน 8.4 ตารางเซนติเมตร 15คูณ 8.4 ตารางเซนติเมตรก็เท่ากับ 126 ตารางเซนติเมตรข้อที่ 2 วงเล็บ 2 ตอบ 126 ตารางเซนติเมตรนะครับ วงเล็บ 3 ความสูง 13.7 เมตรความยาวของฐาน 9.8 เมตรวิธีทำ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ความสูง 13.7 ฐาน 9.8 เท่ากับ 13.7 คูณ 9.8 ตารางเมตร 13.7 คูณ 9.8 เท่ากับ 134.26 ตารางเมตรนั่นเองข้อที่ 2 วงเล็บ 3 ตอบ 134.26 ตารางเมตรข้อที่ 4 กำหนดความสูงมาให้ 62.4 เมตรความยาวของฐาน 28.1 เมตรวิธีทำ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ความสูง 62.4 ความยาวของฐาน 28.1 เพราะนั้นเท่ากับ 62.4 คูณ 28.1 หน่วยเป็นตารางเมตร เท่ากับ 1,753.44 ตารางเมตร ข้อที่ 2 วงเล็บ 4 ตอบ 1,753.44 ตารางเมตรนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากกันเหมือนเดิม ฝากกันเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยติชมอันใด ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ หรือถ้าหาคลิปใด ที่ทำลงไปแล้วยังไม่เจอนะครับ ก็เข้าไปค้นดูในช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับ ไปดูวิดีโอทั้งหมดในนั้นได้นะครับ หรือถ้าหาไม่เจอจริงๆนะครับ ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ แล้วจะมาส่งลิงก์นะครับสำหรับ ในแบบฝึกหัดในหน้าที่หาไม่เจอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีนะครับ